กัดข้างตลิ่งนะครับ พัดลอยขึ้นมาเลย นี่ฮะ ผลงานพิลึกกือสีฟ้านะครับ พอดีไม่น่าจะเห็นช็อตกัดนะฮะ อันนี้ไม่ใช่บ่อนะครับ มันเป็นหมายธรรมชาตินะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับตอนนี้ เนี่ยฮะหมายตรงเนี้ยมันเป็นช่องที่เขารื้อไว้สูบน้ำครับ นี่ครับพิลึกกือครับ กับ action เว้าน้ำ คัน SNS น้ำหนักเบาครับ ฝากไว้ด้วยครับพิลึกกือเก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับ สุดยอดมากครับ